สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SME รวยทะลุมิติกับดิฉันชาทินีบุญยบลค่ะ วันนี้พิเศษจริง ๆ ค่ะ คุณผู้ชมเพราะว่า 1 ชั่วโมงเต็มของรายการเราเราจะพาคุณผู้ชมค่ะ มาที่งานมหกรรมแฟรนไชส์สร้างอาชีพครั้งที่ 4 ค่ะ ซึ่งจัดโดยนิตยสารตั้งตัวนั่นเอง และบรรยากาศในงานจะมีความน่าสนใจยังไงยังไงนั้นนะคะ คุณผู้ชมรวมถึงบริษัทแฟรนไชส์ที่เข้าร่วมในงานนี้มากน้อยขนาดไหนนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ Glitter Tattoo ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่า Glitter Tattoo นั้นคืออะไรค่ะ ซึ่งผู้ที่จะร่วมพูดคุยกับเรานะคะ อยู่ข้างๆดิฉันแล้วค่ะ เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อคุณแอนค่ะ
คุณแอน ต้องขอถามนิดนึงค่ะว่า Glitter Tattoo เนี่ยมันคืออะไร มันเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะ
Glitter Tattoo คือ Tattoo แบบ temporary หาชั่วคราวที่สามารถล้างออกได้แต่ที่สำคัญคือมันจะมีสีสันค่ะ
อืมยังไงคะ อ๋อ
แล้วก็จะมีความแวววาวแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ นี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะ ที่พี่แอนทำไว้ อันนี้นี่คือมันจะอยู่ได้ประมาณกี่วันคะพี่แอนคะ
3-14 วันค่ะ
สามถึงสิบสี่วันเลยถือว่านานมาก
ค่ะ
ๆ เลยนะคะ
ก็ค่ะ
ปกติเนี่ยที่เราเคยเห็นแทททูปกติเลยเนี่ยเขาจะเป็นแบบสีดำอะไรอย่างนี้คือจะคะสัก
สีดำหรือว่าเฮนน่าสีน้ำตาลค่ะ
อ๋อใช่แต่อันนี้ของเรานี่ถือว่าแปลกใหม่นะ เพราะว่าเป็นสีสันด้วยตรงนี้
เป็นแฟชั่นแนวใหม่ค่ะ
อืมอันนี้นี่คือมียังไงบ้างคะ มีธุรกิจแบบยังไงบ้าง เดี๋ยวแนะนำให้คุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ของเราเนี่ยจะจำหน่ายอุปกรณ์ค่ะที่สามารถนำไปเปิดร้านให้บริการได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือมีคนมาสนใจที่จะร่วมลงทุนกับเราบ้างหรือยังคะ
อ๋อมีค่ะ
อ๋อ ยังไงบ้างคะพี่ แบ่งเป็นกี่ขนาดอะไรยังไงบ้าง
ก็ เอ่อชุด professional kit เนี่ยจะมีทั้งหมด
ค่ะ
3 ขนาดค่ะ
อืม
ค่ะ จะมีเล็กกลางใหญ่
ค่ะ ในชุดนี้ก็คือจะมีสี
ค่ะ
มีกากเพชร มีอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ครบเลยค่ะมีกากเพชรให้
อ๋อ
ถ้าชุดใหญ่สุดของเราเนี่ยจะมีสีทั้งหมด 100 สี
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีกาว 10 ขวด
อืม
ชุดแปรงลาย ครบเลย
เอ๊ะอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยสนใจอยากจะร่วมลงทุนกับธุรกิจแบบเนี้ยก็คือว่ามีการสอนอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ เราจะมีการอบรมให้ก่อนค่ะ
อ๋อ
แล้วก็สอนเทคนิคการไล่สี
ค่ะ
วิธีทำค่ะ
อืม
ให้พร้อมที่จะออกไปให้บริการ
อืม เห็นบอกว่ามีทั้งหมด
ค่ะ
3 รูปแบบของอุปกรณ์ อันนี้แบ่งเป็นราคายังไงบ้างคะพี่คะ
ค่ะ อ่าใหญ่ที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ 12,500 ค่ะ
ค่ะ
กลางเนี่ยจะมี 50 สีอยู่ที่ 7,500 ค่ะ
อืม ค่ะ
เล็กลงมาหน่อยจะ 36 สีค่ะ
อืม
อยู่ที่ 6,000
อันนี้มันแตกต่างกันยังไงคะ แต่ละขนาดนี่ก็คือว่ามีปริมาณสีเพิ่มขึ้นหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงบ้าง
อ่าแตกต่างกันตรงจำนวนของสีกับจำนวนของกาวแล้วก็ลายอะค่ะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
อยากถามนิดนึงค่ะว่ามันต้องมีลายให้เลือกหลากหลายแน่เลย ตรงนี้ของเรามีลายให้เลือกมากไหมคะ
จริง ๆ ปัจจุบันเรามีลายประมาณ 1,000 ลายอะค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ ก็ลูกค้าก็ อ่าเริ่มต้นเราจะมีจัดชุดให้ก่อนค่ะ
ค่ะ
ให้ไปลองตลาดดูว่ากลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มไหน
อืม
ค่ะ แล้วก็มาเลือกซื้อลายเพิ่มได้
อืมอย่างนี้
ตรงนี้เราจะมีการอัปเดตลายให้เรื่อยๆ support ลูกค้าอยู่เรื่อยๆค่ะ
อืมซึ่งก็เดี๋ยวเขาจะหยิบให้ดูนะคะ คุณผู้ชมเห็นด้านข้างๆค่ะ มีเมนูด้วย อันนี้อ่ะเดี๋ยวรบกวนพี่แอนช่วยถือนิดนึงนะคะ
ค่ะ
อ่านี้ค่ะคุณผู้ชมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างของลายที่ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกแล้วก็มาติดในร่างกายได้นะคะ
ค่ะ เราจะมีอย่างเช่นอันเนี้ยค่ะใกล้สิ้นปีแล้วงานคริสต์มาส
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็จะเป็นลายทุกอย่างที่เกี่ยวกับคริสต์มาส
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ
คือแบบว่าถ้าใกล้ช่วงเทศกาลอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะไปแนะนำลายนี้เป็นโปรโมชั่นให้อะไรต่างๆได้ด้วยตรงนี้
ค่ะ อย่างอีกไม่กี่เดือนก็ฮาโลวีนแล้วค่ะ
อ่า ก็สามารถมาแต่งได้เลย
ก็มีค่ะ มีชุดฮาโลวีนด้วย
โอ้ หลาย ๆ ท่านนะคะคุณผู้ชมอาจจะสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ รูปร่างวิธีการทำต่างๆ เป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูทางด้านในร้านกันดีกว่าค่ะว่าเขามีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ ตามพรมาเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะพี่แอน อ่า อย่างตรงนี้นะคะพี่แอน อันนี้ก็คือเป็นลูกค้าที่กำลังลองอยู่
ค่ะ
เอ๊ะ แต่ลูกค้านี่ค่ะพี่แอนคุ้นๆมากเลยค่ะโทษนะคะน้องคะอ้าน้องบูนั่นเองค่ะคุณผู้ชม น้องบูคะเลือกลายอะไรไว้คะเนี่ย
จริงๆแล้วบูก็ไม่รู้นะบูไปหยิบมาจากข้างบนค่ะพี่ฮอนใช่
อ๋อ
ตอนแรกอยากได้หลักอยากได้ลายดาว
นี่
แต่พี่ก็บอกว่าดาวนี่มันแผ่นเท่านี้
อ๋อ โอ้โห มันใหญ่ไปไม่ได้ละ
ไม่ใช่ก็เลยเอามาแค่นี้ก่อนค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวต้องถามพี่แอนนิดนึงค่ะว่า อันนี้คือถือว่าพอเราเลือกลายเสร็จเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นวิธีการแรกเลยหรือเปล่าคะพี่แอนคะ
ใช่ค่ะ เราก็จะเอาลายเนี่ยแปะบนบริเวณที่ต้องการจะทำค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
วิธีการนี้ก็ง่าย ๆ คือตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คนที่ไม่เอ่อวาดรูปไม่เก่ง หรือว่าไม่มีหัวศิลปะเนี่ยอันนี้ไม่ต้อง
อืม
worry เลย
เพราะว่าเรามีเป็นแบบว่าลายแล้วอ๋อ
เรามีเป็นบล็อกให้แล้ว ค่ะ
อยาก
ยังไงก็ไม่ไม่ผิดรูปแน่นอนค่ะ
อืมอย่างนี้แล้วจะยังไงต่อคะพี่แอนคะ พอลงพอลงลายไปแล้ว
พอพอแปะลายแล้วเนี่ยเราจะลงกาวค่ะ
อ่า
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้คุณพี่เขากำลังจะลงกาวอยู่
ตอนนี้กำลังจะลงกาวค่ะ
ต้องขอถามพี่แอนนิดนึงค่ะว่ากับงานมหกรรมแฟรนไชส์สร้างอาชีพครั้งที่สี่นี้ ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะที่ Glitter Tattoo มาร่วมด้วย
อ่าค่ะ ใช่ค่ะปกติเราก็มีเอ่อกิจกรรมกับที่อื่นนะคะ
อืม
แต่สำหรับที่นี่เป็นครั้งแรก
อืมกลุ่มเป้าหมายหลัก
ค่ะ
ๆ เลยของเราเนี่ยค่ะ มักจะเป็นกลุ่มไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ จริง ๆ ของเราทุกกลุ่มเลยนะคะ ทุกเพศทุกวัยค่ะเพราะว่าเด็กๆก็ทำได้
อืม อืม อืม
ค่ะผู้ผู้ชายก็ทำได้เราจะมีลายที่แบบสำหรับผู้ชายแมนๆหน่อย
ของ อ๋อ ก็คือว่าเรียกได้ว่าหลายกลุ่มเลย
ค่ะ
ถ้าเกิดจะเป็นนักศึกษานักเรียนก็สามารถทำได้หมด
จริงๆ ค่ะแทบทุกกลุ่ม อย่างเช่นผู้ใหญ่เนี่ย
อืม
สมมุติว่าไปงานราตรีค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะมีแจมเล็กๆค่ะ
อ๋อนิดนึงเล็กๆ หรือว่าอาจจะแบบอยากเก๋นิดนึงก็แบบตรงคอเหมือนคล้ายๆแบบว่าติดกากเพชรอะไรนิดนึงสวยๆนะ
ค่ะ นิดนึง ค่ะ
อันนี้คือต่อไปเป็นขั้นตอนของการทำอะไรต่อคะพี่แอน
ตอนนี้อ่าเราทากาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาอาตัวบล็อกของเราเนี่ยออกอะค่ะ
ค่ะ อ่า
ก็จะเหลือแต่ค่ะ
ก็ค่อยๆลอกออก
ก็จะเหลือแต่รูปร่างที่เป็นที่ทากาวแล้วอยู่บนผิว
อ๋
ค่ะ
ก็คือหลังจากนั้นก็จะต้องเกลี่ยตรงนี้ออกให้หมดก่อน เอาตรงที่เป็นสีดำๆนี้ออกก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ จากนั้นก็เดี๋ยวก็จะเอากากเพชรลง
จะ ใช่ สีก็แล้วแต่อาจจะเป็นวันนี้น้องเขาจะให้เข้ากับชุด
อื
ค่ะก็ได้
ม ก็อาจจะเอา
มีให้หนึ่งร้อยสีให้เลือก
คือถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเราอย่างนั้นอยากจะแนะนำลูกค้าที่มาใช้บริการเราก็อาจจะแนะนำเป็นแบบว่าเออใส่ชุดอะไร
ค่ะ
สีไหนให้เหมาะสมกับตรงนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่อย่างสมมุติว่าเย็นนี้อ่าจะไปงานราตรี
ค่ะ
ค่ะ ชุดสีอะไรธีมเป็นยังไงก็
อ่า
สามารถเลือกได้
อ่า คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วอย่างเงี้ยราคาคิดยังไงบ้างคะ
ราคาปกติจะอยู่ที่ประมาณร้อยถึงร้อยห้าสิบอะค่ะ
อืมแบ่งยังไงคะพี่แอนคะ
ขึ้นอยู่กับขนาดของลายความยากง่ายของลาย
อืม สีด้วยไหมคะ ตรงนี้หรือว่าไม่เกี่ยว
สีด้วยค่ะ นอกจากสีที่เราเราจะมีทั้งหมด 5 หมวดอะนะคะ แล้วเราจะมีสีเรืองแสงด้วย
ค่ะ อืม
สำหรับปาร์ตี้ตอนกลางคืน
ค่ะ
ค่ะ ถ้าโดน black light เนี่ยจะเรืองแสงขึ้นมาเลย
ค่ะ
แล้วก็จะมีสีที่เอ่อเรียกว่าเลเซอร์ เลเซอร์นี่มันจะเป็นสีอ่อนหน่อย
อืม
แต่มันจะสองโทน
ค่ะ
ขยับซ้ายเป็นสีหนึ่งขยับขวาเป็นสีหนึ่งค่ะเรียกความโดดเด่น
อ๋อ อ่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พี่แอนคะต้องขอถามนิดนึง ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยสนใจอยากจะมาประกอบอาชีพกับ Glitter Tattoo ต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เรามีจำหน่ายอุปกรณ์พร้อมอบรมอะนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มี support ในเรื่องของลายอุปกรณ์ทุกอย่าง
อืม ค่ะ มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่ออะไรยังไงบ้างคะพี่แอนคะ
อ่ามีค่ะ 02 732 9870ถึง1
ค่ะ เว็บไซต์ล่ะคะ
w w w glitter ขีด tattoo com ค่ะ
อืมค่ะ อันนี้ก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าลายนั้นน่าสนใจและสวยงามขนาดไหนค่ะ แต่วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่แอนมากๆเลยค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะขอบคุณค่ะพี่แอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องบูอ้าวทำไมหันหลังให้คุณผู้ชมแบบนี้ล่ะ
เพราะว่านี่เลยค่ะบูจะโชว์นี่ไปทำมา
อ๋อที่เมื่อกี้นั่นเองน้องบูได้ไปทำลายที่ร้าน
ใช่
Glitter Tattoo ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมาก
ใช่ขอบอก ใช่เพราะว่าเขามีนะคะ ที่เดียวในประเทศไทยด้วยค่ะ แล้วเขาเป็นธุรกิจที่ทำส่งออกด้วยนะคะแล้วลายสวยๆอย่างเงี้ยขอบอกว่าไม่เจ็บเลยค่ะ
อืม โอ้โหคุณผู้ชมคะในงานมหกรรมแฟรนไชส์สร้างอาชีพครั้งที่
ค่ะ
4 นะคะ ที่จัดโดยนิตยสารตั้งตัวนะ เรียกได้ว่ามีร้านมาออกบูธมากมายถึง 60 กว่าร้านเลยทีเดียว อย่างที่เราไปพูดคุยมานะ
ใช่อย่าง นะ
ก็มีทั้งบ้านลูกชิ้น รวมถึงซูโม่ลูกชิ้น
ใช่กาแฟด้วยนะ
โอ้โห
สยามเอส
สยามเบสคอฟฟี่โอ้โห
อ่ะ อ่านั่นแหละมุกค่ะ
เรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดอะวัฟเฟิลอะไรด้วยต่างๆโอ้โห
ใช่
เรียกได้ว่าน่าสนใจค่ะแล้ว
ค่ะ เอาเป็นว่าแบบอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าใครสนใจต้องมาที่งานนี้เองนะใช่ไหม
ค่ะใช่ เพราะว่างานนี้นะคะเขาจะมีตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 18 สิงหาคมนี้ค่ะ คุณคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ
ค่ะ
ก็มาดูได้ค่ะที่เดอะมอลล์บางกะปินั่นเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แต่สำหรับส
แต่ว่าตอนนี้นะคะ
อืม
น่าเสียดายพี่พรเวลาหมดลงแล้วแต่ยังไม่อยากให้เวลาหมดเลยเพราะว่ายังมีบูธอีกตั้งหลายอย่างนะที่ให้เราเดินทัวร์
ค่ะใช่ค่ะ อืม เดี๋ยวเราสองคนนะคะ คงต้องขออนุญาตคุณผู้ชมนะ ไปเยี่ยมดูบูธต่างๆ ที่เรายังไม่ได้ไปพูดคุย
ค่ะ
เพราะว่ามีหลาย ๆ ที่เลยค่ะที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ แต่สำหรับสัปดาห์หน้านั้นนะคะ
ค่ะ
เราทั้งสองคนค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพูดคุยกับธุรกิจ SME อะไรนั้น ต้องคอยติดตามกันค่ะ
ต้องคอยติดตาม
วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อน สวัสดีค่ะ
Relax, let me do it how I wanna. If you got it, I need.